จากปากคนอื่นรวมเรื่องราวดีๆของเวียร์ ศุกลวัฒน์นี่แหละพระเอกตัวจริง เป็นอีกหนึ่งพระเอกขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้นั้นเป็นพระเอกตัวจริงทั้งในจอและนอกจอ นอกจากเรื่องราวสุดประทับใจส่งให้หลายๆคนแล้ว หนุ่มคนนี้ยังคงเป็นพระเอกติดดินแถมใจบุญสุดๆ และวันนี้ทีมงานที่นี่ .com จะพามาเปิดเรื่องราวสุดประทับใจที่หลายๆคนมีต่อเวียร์ ศุกลวัฒน์เริ่มที่พระเอกรุ่นใหญ่อย่างหนุ่มสุรวุฒิโพสต์นี้เมื่อหลายปีแล้วหนุ่มสุรวุฒินั้นได้เล่าความมีน้ำใจของเวียร์ลง Facebook หนุ่มเจอเวียร์ที่ร้านทำผมแห่งหนึ่งแล้วก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกายกัน แล้วก็ได้คุยถึงเรื่องรองเท้าออกกำลังกายที่ราคาประมาณ 5,000 บาท แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคู่เล็กไปเวียร์ได้พูดต่อว่าถ้าพี่หนุ่มใส่ได้ก็ไปเลย พอถามกลับว่าแล้วเวียร์จะใส่อะไร เค้กเห็นหนุ่มเวียร์นั้นเดินเท้าเปล่าไปที่รถแล้วก็หยิบคู่ที่ติดรถเอามาใส่แทนรอน ฮาวเวิร์ดผู้กำกับฮอลลีวูดชื่อดังทางด้านฝีมือแสดงก็ไม่รองใคร เพราะว่าด้วยความที่อยู่วงการมานานกว่า 10 ปีนั้นทำให้ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง จนเกิดเป็นนักแสดงที่ระดับมืออาชีพ เวียร์และรอน ฮาวเวิร์ดนั้นได้เจอกันเมื่อครั้งที่ถ่ายหนัง 13 Life ที่สร้างขึ้นจากเรื่องจริงภารกิจจากการช่วยเหลือ 13 ชีวิต ทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่าอะคาเดมี่หลังจบจากการถ่ายทำผู้กำกับคนดังได้โพสต์ภาพคู่กับเวียร์พร้อมทั้งยังบอกว่าเวียร์เป็นนักแสดงที่มีพรสวรรค์มาก เขาเป็นสมาชิกคนสำคัญทีมที่ผมโชคดีมากที่ได้ร่วมงานด้วยกันในช่วง 2-3 เดือนนี้ แถมเขายังดำน้ำได้เก่งมากอีกด้วย ภาพนี้เป็นภาพที่ผมถ่ายหลังจากการที่ถ่ายทำใต้น้ำอันอย่างยาวนานในวันนี้จบลงเบลล่ารานีถึงแม้ว่าจะจบความสัมพันธ์แล้วแต่เรื่องราวดีๆก็ยังคงมีอยู่ก่อนหน้านี้เบลล่าได้ให้สัมภาษณ์ถึงนิสัยของพี่เวียร์ พี่เขาเป็นคนรักสันโดษไม่นึกถึงกันบ้างเลย แต่เขาก็เป็นคนที่เข้าใจทุกคน เขาเข้าใจทุกอย่างไปหมด นี่แหละค่ะคือความประทับใจ และอีกหนึ่งมุมที่หลายคนไม่เคยรู้คือเวียร์เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นๆ โดยเรื่องราวนี้ถูกพูดถึงใน Facebook ของ Nestle and Elna ที่ได้โพสต์ถึงเรื่องราวเหตุการณ์ที่หนุ่มเวียร์และเพื่อนๆในกลุ่มช่วยเหลือในตอนนี้เกิดอุบัติเหตุรถลงข้างทางที่จังหวัดราชบุรี